ก็คือโดรนที่มันบินยากคือบินให้นิ่งบินให้สวยคือเรื่องของมุมมองสำคัญกว่าการบิน
ทีนี้เรามาคุยเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงเหมือนว่าถ้าเราแค่สตาร์ทเครื่องอะ
ก็ผิดแล้ว
ตีรายได้อะคร่าวๆต่อเดือน
ต่อเดือน
มีที่ไหนที่มันบินแล้วปลอดภัยที่ไม่ต้องขอบ้างแนะนำได้ไหม โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะฮะก็อาจจะมีคุณหน้าคุณอาจจะเคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าคลิปไหนจะออกก่อนนะครับก็เอานี้เราจะมีช่องทางติดต่อไว้สองอันเผื่อใครสนใจที่จะดูเจ้า Mitsubishi Titan ตัวนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองก็มีลิงก์นะครับอยู่แล้วก็ใครที่ดูเจ้า Mitsu มาแล้วอยากจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเผื่อใครสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพหรืออยากจะซื้อโดรนมาบินมีข้อกฎหมายอะไรยังไงบ้างวันนี้เราจะมาคุยนี่แหละอาชีพนักบินโดรนอ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงครับผมสวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับผมอ่าผมชื่อเดชนะครับหรือว่าที่ชื่อในเพจชื่อเดชบินโดรนนะครับแล้วก็เป็นชื่อที่เป็นชื่อลายน้ำจะชื่อเดชซาเวดนะครับก็คือจะทำอาชีพรับถ่ายภาพมุมสูง
อาชีพบินโดรนหลายคนอยากรู้ก่อนเลยรายได้ดีไหม
ถามว่าดีไหมขึ้นอยู่กับสถานการณ์มากกว่าถามว่าดีไหมบางคนก็ดีดีไปเลยบางคนก็อาจจะสู้รายได้หลักไม่ได้
อืม
ประมาณนี้เป็นเป็นงานแบบเขาเรียกเป็นงานอาชีพเสริมมากกว่า
ถ้า ตีรายได้อะคร่าวๆต่อเดือน
ต่อเดือนถ้าถ้าก่อนโควิดอ่ะสี่หมื่นขึ้น
โดยประมาณนะ
ก่อนโควิดแต่ถ้าช่วงโควิดก็เป็นที่รู้กันนะ
อ่ะก็หายกันเราเข้าใจเพราะว่าผมก็เป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันนะฮะ
อ่า อ่า อ่านั่นแหละ
เออบางคนบอกว่าโอ้โหสี่หมื่นแน่นอนครับอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวต้องมาดูมูลค่าด้วยแล้วก็ลองพิจารณาดูทีว่าเอ๊ะเราอยากจะทำตรงนี้ไหมแน่นอนมันไม่ใช่แค่การลงทุนแล้วก็มีเรื่องของข้อกฎหมายด้วยการบินโดรน
ใช่เรื่องของกฎหมาย
อืม นี่โดยประมาณคือ สี่หมื่น ต่อเดือน
โดยประมาณ
คืออาจจะมีมากกว่านั้นแล้วก็น้อยกว่านี้
ใช่ส่วนส่วนจะเฉลี่ยประมาณเนี้ยสองถึงสี่
เขาเรียกว่ามันเป็นงานรับจ้างแบบต่อครั้ง
ใช่ต่อครั้ง
พอบอกได้ไหมเผื่อมีใครแบบสนใจจ้างอ่ะ
ก็คือปกติการผมจะรับตั้งแต่ แปดพัน บาทขึ้นไปเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทก็คือเป็นถ่ายภาพด้วยมุมด้วยด้วยโดรนประเภทนี้โดรนปกติ
อ
ก็คือครึ่งวันหรือว่าแล้วแต่ความยากของงานแล้วก็ไปจนถึง
ืม
หมื่นห้าพัน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งงาน
คือรับรับไปหนึ่งงาน
ใช่แล้วเป็นงานงาน
งานหนึ่งคือยังไงสองวันวันสองวันหรือยังไง
อ่าแล้วแล้วอะไรเป็นโปรเจกต์ถ้าเป็นพวกแบบสามสี่หมื่นจะเป็นโปรเจกต์อย่างทุกวันนี้ผมถ่ายโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มอยู่เป็นโปรเจกต์
อ๋อที่เราเคยเห็นโฆษณาบินสายสีส้ม
ที่เป็นที่เป็น progress ที่เป็นอัปเดตความคืบหน้าจะเป็นของผมถ่ายสายสีส้ม
อ๋อเหรอครับ
ช่วงช่วงช่วงสัญญาหนึ่งสัญญาสองอ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะโอเค
อ่าครับ อันนี้อ่าโอเค
อันนี้คือรายได้ต่อครั้งนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเอ่อบางคนโอ้ก็ไม่ได้เยอะนะแต่อย่างที่บอกถ้าทำแล้วมีความสุข
ไม่เยอะ ใช่
อืม
ใช่ทำแล้วมีความสุข
ก็ต้องถามก่อนนิดนึงว่าก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไร
ก็เป็นพนักงานบริษัทนี่แหละครับทำพวกแบบคล้ายๆ in-house production ถ่ายวิดีโอของของพวกลูกค้าอะไรเงี้ยไม่ได้งานใหญ่
เขาเรียกว่าเหมือนกับเราเจอทางตัวเองเนาะ
ใช่เจอทางตัวเองตั้งแต่ทำงานประจำได้แค่สามปีเอง
ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์นะฮะที่ใช้ในการบินเพื่อได้ค่าจ้างรายเดือนประมาณนี้
ครับ
นี่คือ
อันนี้อันนี้คือโดรนถ่ายภาพปกตินะก็คือเป็น ดี เจ ไอ Mavic ทู Pro เป็นกล้องเซนเซอร์หนึ่งนิ้วแล้วก็เป็นก็คือโดรนปกตินี่แหละ
ตัวนี้กี่บาทนะ
ตัวนี้ราคาถ้าพร้อมพร้อมรับงานนะกำเงินไว้แสนหนึ่งถ้าตัวมันเองอ่ะมันประมาณห้าหมื่นหกรวมรีโมทประมาณอ่าห้าหมื่นหกรวมรีโมทก็คือมีแค่นี้แล้วก็จะมีแบตเตอรี่อีกแบตเตอรี่ก้อนละห้าพันสี่งานหนึ่งเราพกกันไปห้าก้อนก็คูณไป
สรุปแล้วชุดนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น ได้ไหม
เจ็ดหมื่นได้เพราะต้องมีโทรศัพท์เป็นไอ้นี่ด้วยมีจออีกโทรศัพท์อีกเลขกลมๆเป็นแสนหนึ่งแล้วกันเลขกลมๆ
แสดงว่าเราต้องรับงาน
เฉพาะส่วนนี้
สองสาม เดือนกว่าจะคืนทุน
ใช่ประมาณนั้นซึ่งอาจจะครึ่งปีอะไรเงี้ยแล้วแต่ช่วงด้วย
อ๋อเพราะว่าต้องหักลบหลายๆอย่าง
อ่า ใช่หักลบหลายๆอย่างไปกว่าจะคืนทุนก็สักพักหนึ่งอยู่ที่ว่างานเยอะงานน้อยอยู่ที่อยู่ที่ connection ของแต่ละคนเป็นหลัก
แต่ถ้าเราบินเนี่ยมันบินยากไหม
ถามว่ายากไหมสมัยเนี้ยใครๆก็บินได้ง่ายมากคือถ้าคุณจับจอยได้คุณบังคับได้คุณบินได้ได้
เอาเนี่ยแหละเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของข้อกฎหมายด้วย
อ่า อ่าเรื่องข้อกฎหมายอ่า
อืมเอาเป็นว่านี่นะครับลงทุนประมาณกำไว้หนึ่งแสนมีทอน
ใช่ประมาณนั้น
แล้วกว่าจะคืนทุนแต่ย้ำว่านี่คือเดทซึ่งมีประสบการณ์แล้ว
ครับ
แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เวลานานไหมที่กว่าเราจะมารับค่าจ้างตรงนี้ที่แบบได้เอ่อหลัก แปดพัน ขั้นต่ำหรือว่าเป็นแบบเดือน สามสี่หมื่นเนี่ย
ถามว่านานไหมเริ่มต้นด้วยอาชีพนี้กันหน่อยดีกว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ถ่ายเล่นพวกนี้เมื่อก่อนผมไม่เล่นแต่เครื่องบินบังคับก็คือสไตล์คล้ายๆอย่างเงี้ยพวกลำประกอบ
อ๋อเครื่องบินบังคับ
อ่าเครื่องบินบังคับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งผมมาเล่นพยายามจะเล่นฮอบังคับที่เป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับอะไรแล้วผมเล่นไม่ได้สักทีนึงเพราะมันบินยาก
อืม
ก็เลยมาถึงจุดที่ว่ามันมีเขาเรียก multi-rotor ก็คือเนี่ยพวกสี่ใบพัดเนี่ยเข้ามาซึ่งตอนนั้นน่ะราคาประกอบมันก็พอๆกับฮอแล้วก็มันมีระบบ balance ตัวมันเอง
อ่า
อ่าก็เลยเข้าเริ่มสนใจแล้วก็เก็บเงินแล้วทำงานประจำเก็บเงินจนกระทั่งแบบเฮ้ยมันเริ่มติดกล้องได้เว้ยก็เริ่มเก็บเงินมาซึ่งพอสุดท้ายแล้วลำประกอบกับลำสำเร็จรูปตอนนั้นพอผมจะเก็บเงินได้อะมันเป็นอันนี้อันนี้มาได้ทีหลังแล้วอันนี้เขาเรียก เอ พี วี ก็คือมาทีหลังแล้วก็คือตอนนั้น
อ๋อ
Phantom สอง Phantom สองอันนั้นผมยังเข้าวงการไม่ทันเพราะว่ารายได้ยังไม่ไม่มากพอไปซื้ออันนั้นกว่าจะบินได้ก็ทะลุหลายแสนเลยเพราะว่าตัวโดรนก็สี่หมื่นแล้วแล้วก็มีกล้อง GoPro อีกแล้วมีชุด gimbal ชุดภาคส่งซึ่งเมื่อก่อนราคามันสูงมากแล้วก็ลำประกอบก็ราคาพอๆกันแล้วพอจะจนถึงจุดหนึ่งที่เขาเข้าอาชีพนี้ได้คือไปซื้อ Phantom สาม Standard คือจบประมาณสามหมื่นก็พอซื้อโดรนเสร็จปุ๊บซื้อได้สามวันเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาถามเลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมีโครงการมาถ่ายไหม
พูดถึงที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยเริ่มจากของเล่น
ของเล่นเลยครับ
แล้วถ้าพูดถึงต้นทุนที่เราของเล่นไม่รวมไม่รวมนี้นะตัดออกก่อนอันนั้นเราเสียไปกี่บาทได้
อันนั้นเงินไม่ใช่เงินผมไง เออมันก็ไม่นับแล้วกันแต่ถ้าพูดถึงก็เป็นล้านอ่ะ
อ้าว
<laughs> เพราะถ้าตั้งแต่เด็กนะ
ใช้เวลาประมาณกี่ปีอะกว่าเราจะแบบเริ่มแบบบินคล่องขนาดนี้
ถ้าถ้าโดรนเอาจริงก็ไม่ไม่กี่ปีอ่ะเพราะมันพื้นฐานมันมีจากเดิมอยู่แล้วก็คือโดรนที่มันบินยากคือบินให้นิ่งบินให้สวยคือเรื่องของมุมมองสำคัญกว่าการบินสมัยเนี้ยมันคือกล้องถ่ายรูปบินได้มันไม่ใช่การบังคับมันไม่ไม่ไม่เหมือนการบังคับเครื่องบิน อันนี้มันคือกล้องถ่ายรูปบินได้คือเหมือนกับว่าเราสั่งไปทางซ้ายมันไปทางซ้ายเราสั่งทางขวามันไปทางขวาแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยซ้ายปุ๊บมีลมอีกเราต้องซ้ายเพิ่มกว่าเดิมนะอะไรเงี้ยสมัยก่อนเป็นไงสมัยนี้ไม่ต้องแล้วคือคุณมีหน้าที่มองจออย่างเดียวแล้วก็คุณก็สั่งกล้องมันไป มันเลยทำให้โดรนเข้าถึงง่าย บินง่าย
อืม
ระบบตัวช่วยก็มีเยอะถ้าเมื่อก่อนจะเป็นเหมือนเหมือนพวกนี้คือตัวช่วยไม่มีเลย
เพราะว่าอย่างพวกนี้มันเขามีเซ็นเซอร์ถูกไหม
มีเซ็นเซอร์รอบตัวมี จี พี เอส มีระบบกันชน ระบบเรียกกลับบ้านขึ้นหลุดก็กลับบ้านอะไรเงี้ย
อ่าโอเคก็เอาเป็นว่าทุกอย่างมันต้องมีประสบการณ์นะครับ
อ่า ใช่
ผมจะย้ำเสมอเลยว่ามันไม่มีอาชีพไหนที่แบบ ลงทุนสามเดือนรวยเป็นล้านมันมันยากมาก
ไม่มี ยากยาก
นะฮะอ่ะแต่ถ้าเกิดเราคนในวงการโดรนอ่ะ
ครับ
มีคนที่ได้ค่าจ้างเยอะกว่านี้ไหม
โอ้ยเยอะเป็นเดือนละเป็นล้านก็มี แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาจะจับจับลูกค้าอย่างที่บอกผมบอกว่าอยู่ที่กลุ่มลูกค้าคือผมตัวผมลูกค้าไม่ได้เยอะอาจจะมีพี่ๆหลายคนในวงการเนี่ยลูกค้าเขาเยอะ เขาก็มีรายได้มากกว่าเขามีโดรนรุ่นใหญ่เขาก็สามารถรับงานในราคาที่สูงกว่าได้
อ๋อ อ๋อโดรนที่ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวอย่างแบบนี้ใช่พวกพวกแบบ Inspire ทู พวกแบบลำประกอบที่มันแบบเอาไว้แบกกล้องเลสกล้องอะไรเงี้ยที่เป็นกล้องถ่ายหนังอ่ะ ค่าคิวก็จะสูงกว่าแบบอาจจะกินคิวห้าหกหมื่นเป็นแสนก็มี
อ๋อ
แล้วแต่ใช่คืออยู่ที่ว่า กลุ่มลูกค้าที่เราไปจับมากกว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าอุปกรณ์เราเป็นยังไงอยู่ที่ว่าเรื่อง connection มากกว่า
อ๋อ connection หลักๆเลย
อ่าใช่ connection คือ คือโดรนมันไม่สามารถรับงานด้วยตัวเองได้มันคือเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน
เอาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน
ใช่คือคือโดรนมันจะไม่แบบเป็นกล้องหลักไงเพราะกล้องหลักก็คือกล้องภาคพื้นที่ที่ที่ถ่ายกันอยู่อย่างเช่นกล้องของตัวนี้
อ่า
เป็นกล้องภาคพื้นอันนั้นคือกล้องหลักซึ่งเขาไม่มีโดรนเขาก็เลยต้องมาจ้างโดรน
อ
มันก็เลยเกิดอาชีพนักบินโดรนขึ้นมา
ื ม
อ่าเพราะเพราะโดรนมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้
อย่างนี้นี่เองอ่ะ อันนี้เราพูดถึงแล้วที่มที่มาที่ไปแล้วก็ชุดนี้ในการลงทุนนะครับแสนหนึ่งแต่เรามาถึงเขาเรียกว่าเอ่อขั้นโปรเพราะว่าอันนี้คือไม่ใช่ใครก็บินได้
ใช่ฮะ
อืมไม่ใช่การบินไทยนะใครๆก็บินได้ไอ้นี่คือต้องแบบมีประสบการณ์
<laughs> ใช่ ครับ
อันนี้เราเริ่มจากอะไรเริ่มจากไอ้นี่คล่องก่อนแล้วค่อยมาตัวนี้
คืออันเนี้ยมัน ถ้าเทียบกับโดรนประเภทนี้กับอันนี้นะ พื้นฐานอะ ใช้ด้วยกันไม่ได้เลย อันนี้คือมันกลับเหมือนกับไปเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับใหม่
เอาเฮลิคอปเตอร์บังคับเลย
ใช่มันคือกลับไปที่เฮลิคอปเตอร์บังคับเลยคือไม่มีตัวช่วยทั้งสิ้นประคองตัวเองก็ไม่ได้ปล่อย stick ปุ๊บมันก็คว่ำก็ล้ม
อันนี้เขาเรียกว่า เอฟ พี วี
เอฟ พี วี เป็นโดรนเพื่อการแข่งขันเป็นโดรน racing ซึ่งดัดแปลงมาติดกล้องเพื่อเอาไว้ใช้กับงานที่แบบว่าต้องมีการมุดลัดเลาะ มีการลัดเลาะมีการบินช็อตที่เสี่ยงมาก แล้วก็เป็นการบินใกล้ๆ บินในอาคาร ซึ่งโดรนประเภทนี้ทำไม่ได้
เดี๋ยวนะ แน่นอนครับ บางคนบอกว่า เอ้า ถ้าเราซิ่งขนาดนั้นเราจะดูยังไง เพราะว่า เอ่ออย่างตัวเนี้ยยังต้องใช้มือถือ
ดูใช่
อ่ะแล้วตัวนี้ใช้อะไรอ่ะ
อ่ะสังเกตตัวนี้มีสองกล้อง
อ่า
กล้องนี้เพื่อบันทึกภาพ ส่วนกล้องนี้เพื่อส่งภาพ นี่ส่งมาที่แว่น อันนี้เป็นระบบดิจิตอลละ อันนี้คือแว่น
อ๋อ
เอฟ พี วี Goggle อ่า เป็นดิจิตอลละ
อันนี้นี่คือต้องยังไงมันขายคู่กันหรือว่าซื้อแยก
ซื้อแยกหมดเลย อันนี้ก็
แล้วมันจะเชื่อมต่อยังไง
ก็ ก็คือเชื่อมต่อผ่าน มันจะมีภาคส่ง นี่ชุดภาคส่ง แล้วก็มีชุดควบคุม
อ๋อ
อ่า นั่นแหละ ภาคส่งภาพ ซึ่งมันจะมีทั้งสองแบบ คือมีดิจิตอลอนาล็อก ซึ่งผมเข้าไม่ทันอนาล็อก อนาล็อกเขาจะแบบว่ามาก่อน อันนี้มาทีหลังแล้ว ดิจิตอลมันดีตรงที่ว่ามันชัดกว่า แต่ข้อเสียก็มี ข้อเสียคือดิจิตอลเนี่ย เวลามันภาพมันค้างมันค้างไปเลย คือที่เรารู้กันดิจิตอลติดกระดับ ศูนย์กับหนึ่งฮะ ถ้าถ้าภาพหลุดอนาล็อกมันจะเป็นซ่าๆให้เราเห็นบางจางบ้าง แต่เนี้ยถ้าหลุดแล้วมันหลุดไปเลย ซึ่งไอเนี้ยมันก็ไม่มีระบบเรียกกลับบ้านนะ ถ้าหลุดก็คือมันก็ลาโลก
โอ้
นะฮะประมาณนั้น
เดี๋ยวนะแสดงว่าอันนี้ต้องมีประสบการณ์พอสมควรเลย
พอสมควรเลย แล้วก็รีโมทเนี่ยจะสังเกตว่ารีโมทเหมือนเครื่องบินบังคับ เหมือนเลยนี่รีโมทอย่างเงี้ยเหมือนเครื่องบินบังคับเลย หลักการเดียวกันเลย คือมีปุ่มเปิ่มอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด สามารถลิงก์ได้ไม่จำกัด แต่ว่าใช้กับพวกนี้ไม่ได้นะ คนละประเภทกัน นี่ คือซึ่งถ้าเข้าวงการเนี้ยบอกเลยว่าเงินเงินแสนเอาไม่อยู่ เงินแสนเอาไม่อยู่บอกเลย แล้วก็ถ้าถ้ายิ่งคุณเล่นคุณยิ่งคุณยิ่งหมดเงินเหมือนคุณเล่นเฮลิคอปเตอร์บังคับเลย อ่า มันคือมันคือ hobby มากกว่า ผมมองว่าเป็น hobby มากกว่า แต่ว่าเอาไปสร้างรายได้ได้ ซึ่งซึ่งด้วยความที่มันบินยาก มันทำให้รายได้เยอะกว่าประเภทนี้ คือต่อค่าจ้างต่องาน
อ๋อถ้าอย่างเงี้ยอย่างนี้นะอย่างนี้อะเราเดือนโทษนะครับอันนี้เดือนละสี่หมื่นตัวตี
สมสมมติสมมติลำนี้รับงานคือละแปดพันไอ้นี่แปดพันรับไม่ได้
อ๋อตัวนี้ต้อง
ไอ้ต้องแบบต้องมากกว่านั้น เพราะว่างานมันมันมันบินยากกว่า
ขั้นต่ำเท่าไหร่อ่ะขั้นต่ำ
ส่วนมากที่เห็นก็สองหมื่นนะ แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่งานหมื่นหมื่นขึ้นไปอ่ะ คือผมมองนะ เพราะว่าลำเนี้ยประกอบเสร็จอ่ะ ประมาณห้าหมื่นรวมกล้องรวมรีโมทเนี่ยประมาณห้าหมื่นซึ่งมันจะมีตัวนึงที่เขาเรียก ดี เจ ไอ เอฟ พี วี เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยส่งลิงก์ให้คุณลิงก์ดูก็ได้ มันจะเป็นโดรนสำเร็จรูปของ
อ่ะเคยเห็นอยู่
ดี เจ ไอ อันนั้นอ่ะราคาเท่ากัน แต่ว่ามันจะเป็นออกแนวสายซิ่ง outdoor มากกว่า อันนี้จะเป็นเหมาะกับงาน indoor งานบินในอาคารประมาณเนี้ย
อ๋อมีในอาคาร
อ่าบินใกล้คนอะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะกว่า
อย่างน้อยเราเนี่ยได้รู้นะว่างานเนี่ยรับไม่เท่ากันนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าโอ้อย่างนี้เราอ่ะมาเล่นตัวนี้เลยก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ต้องมีประสบการณ์ก่อน
ใช่ครับ
คือไม่ใช่อยู่ๆแบบคุณจะบินแล้วปุ๊บติดกล้องแล้วบินได้เลยเพราะว่าตัวนี้มันจะไวมากถูกไหม
ไวมากใช่
แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ถ้าคว่ำก็คือปุ๊บคว่ำเลย
คว่ำก็คว่ำก็คว่ำเลย
อืมแต่ถ้าคว่ำก็คือถ้ามันไม่โดนจุดสำคัญก็ไม่หักไม่แตก
ก็ไม่หักใช่ มันจะไม่พวกนี้พวกนี้มันตกก็พังไอ้พวกนี้มันชนไปเถอะมันไม่ค่อยพัง
ก็จริงเหรอ
ใช่ มันเป็นคาร์บอนทั้งอันบางทีปาลงพื้นไม่พังเลย
อ๋อ เนี่ยเออใช่ใช่เป็นคาร์บอน
นี่สั่งประกอบเกิดพวกนี้เป็นพวกแบบโดรน custom ประกอบเอง
สุดยอดอ่าอันนี้ทีนี้เรามาคุยเรื่องข้อกฎหมายนิดนึงคือตอนแรกอ่ะผมก็บอกว่าเอ้ยอยากให้ลองให้บินดูแต่ซึ่งทีนี้เนี่ยเท่าที่ผมพอทราบมาเหมือนว่าถ้าเราแค่สตาร์ทเครื่องอ่ะยังไม่แบบ
อ่า
take off อ่ะ
ก็ผิดแล้ว
ผิดแล้วเหรอ
คือโดรนลอยจากพื้นถือว่า เข้าข้อกฎหมายเรื่อง เรื่องการใช้อากาศยานแล้ว โดรนคุณลอยขึ้นจากพื้น
ถ้าเกิดแค่ติดเครื่องเฉยๆอะ
ไม่เป็นไรแต่ถ้ายกตัวขึ้นมาได้ปุ๊บเข้าข้อกฎหมายเรื่องห้วงอากาศทันทีว้าย
โอ้โห เอาจริงเหรอ
ใช่
แล้วมันจะมีผลอะไรบ้างครับ
คือ คือคือคือโดรนเนี่ยในข้อกฎหมายจัดถือเป็นอากาศยาน ก็คือเหมือนเครื่องบินจริงเลยซึ่งจะมีข้อกฎหมายก็มีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ข้อเนาะแต่ว่าที่รู้กันเป็นข้อหลักๆคือหนึ่ง ห้ามบินในชุมชน แล้วก็ห้ามบินในเมืองซึ่งในเมืองที่ว่าเนี่ยคือมันจะมีทั้งในเมืองที่แบบอย่างเงี้ยเหมือนในกรุงเทพเงี้ยห้ามบินเพราะมันเป็นเขตอ่าเขาเรียกถ้าในกรุงเทพนะเขาเรียกเป็นเขต วี ที อาร์ วัน เป็นเขต อ่ากำกับการบิน ซึ่งในข้อกฎหมายระบุว่าห้ามอากาศยานทุกชนิด ย้ำว่าทุกชนิดบินโดยไม่ได้รับอนุญาตในรัศมี สิบเก้า กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สิบเก้า กิโลจากอนุสาวรีย์ที่อยู่ตรงตรงรถไฟฟ้า
แล้วถ้าเกิดขออนุญาตเสร็จแล้วอ่ะ
ก็บินได้ก็คือใช่ก็คือต้องคุณต้องทำเรื่องขออนุญาตก็คือจากสถานที่แล้วก็ส่งเข้าสำนักงานการบินพลเรือน
บินได้
หรือที่เขาเรียก ซี เอ เอ ที อ่ะต้องส่งให้ต้องส่งให้ที่นั่นก่อนซึ่งแน่นอนก่อนคุณจะส่งได้คุณต้องมีทะเบียนก่อนซึ่งการขึ้นทะเบียนโดรนต้องใช้ทั้งต้องใช้ดังนี้คือ ประกันประกันก็คือเป็นประกันวงเงินคุ้มครองหนึ่งล้านบาท
บุคคลที่สามถูกไหม
บุคคลที่สามถูกต้องคล้ายๆประกันชั้นสามของรถซึ่งต้องทำก่อนถึงถึงจะขึ้นทะเบียนได้แล้วก็อายุเกินยี่สิบ
อายุเกินยี่สิบด้วย
ใช่ก็คือง่ายๆเยาวชนยังยังยังอยู่ในเทาๆอยู่ ยังไม่ได้ นะฮะแล้วก็มันจะมีการจะมีโดรนอย่างนี้ได้ต้องมีทะเบียนทั้งหมดสองอย่างคือหนึ่งกสทชก็คือคุมเรื่องคลื่นความถี่ก็คือคุมเรื่องสิ่งนี้คุมเรื่องรีโมทแล้วก็เรื่องของ serial ตัวลำส่วนส่วนที่สำคัญที่สุดคือ ซี เอ เอ ที หรือการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยซึ่งจะคุมเรื่องการใช้ห้วงอากาศ ซึ่งอันเนี้ยต้องมี
คือ เอาง่ายว่า ซี เอ เอ ที เนี่ยมันถ้าเทียบกับรถยนต์แล้วกันมันก็คือเหมือนขนส่งถูกไหม
ใช่เหมือนขนส่ง
ไอเนี้ยก็เหมือนรถยนต์
ใช่
มันต้องต่อภาษีและมีทะเบียน
ถูกต้องซึ่งซึ่งภาษีไม่มีแต่มันจะมีทะเบียนเอ้ยมันจะมีเรื่องของประกันที่ต้องต่อทุกปี
แต่ อ๋อต้องต่อแต่ถ้าเราไม่ต่อล่ะ
ใช่ ก็คุณก็ไม่มีสิทธิ์บิน
ไม่มีสิทธิ์บินแล้วถ้าเกิดเราดื้อเราไปบิน
ใช่ เราบินถ้าเขาจับได้ก็สี่หมื่นขั้นต่ำ
สี่หมื่น
ปรับใช่ ขั้นต่ำ
สี่หมื่นนี่แค่บินขึ้นไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่าย หรือถ้าคุณ คือเขาอิงจากกล้อง คือถ้าโดรนคุณไม่มีกล้องเขาถือเป็นของเล่น น้ำหนักไม่เกินสองกิโล แต่ถ้าคุณมีกล้องเพื่อการถ่ายรูป เท่ากับว่าคุณใช้อากาศยานคุณต้องมีทะเบียนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยมาพูดถึงข้อไอ้นี้แล้วกันนะเพราะเนี่ยมันอยู่อีกประเภทหนึ่ง
อ่า
ซึ่งโดรนประเภทหลักเนี่ย อ่ากฎหมายหลักๆที่คุณรู้มีอะไรบ้างเรื่องโดรนเรื่องของพื้นที่ห้ามบินผ่านไปแล้วนะ เรื่องของความสูง
เรื่องอะไรนะ
ความสูงที่ใช้
สูง
ใช่เพดานบินไม่เกินเก้าสิบเมตรนิดเดียวเองเตี้ยกว่าตึกอีก ถูกไหมเก้าสิบเมตรเตี้ยกว่าตึกในเมืองอีก
มันจะได้ภาพอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้สูงมาก
ถามว่าได้ภาพอะไรไหมคือตามข้อกฎหมายอ่ะมันมันมันแทบจะไม่ได้ภาพเลยแต่ถ้าถามว่ามันสามารถขอได้ขอได้อีก คุณบินเกินเก้าสิบเมตรคุณมี flight plan ให้คุณขออนุญาตเกินบินสูงเกินเก้าสิบเมตรได้ อ่ะก็คือเขียน flight plan ให้เขาเขาก็จะอนุมัติมา ซึ่งถามว่ายากไหมก็ยากขึ้นหน่อยนึงแต่ซึ่งเป็นไหนว่าทำไม การบินโดรนถึงมีราคาแพงกว่าการถ่ายรูปปกติเพราะคุณต้องขออนุญาต ทุกครั้งที่คุณจะบิน
ข้อกฎหมายมันเยอะมากเลยอะเอาเป็นว่า
ใช่
ถ้าเป็นมือใหม่ละกัน ตอนนี้ยังไม่พูดตัวนี้นะหลายคนก็อยากรู้เหมือนกัน เอาแบบมือใหม่ก่อน
ครับ
เหมือนที่เขาเล่นกันโดนตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ผิดกฎหมายทั้งหมดที่มีกล้อง
ก็ก็ต้องทำเหมือนกัน
ใช่ต้องทำต้องขึ้นทะเบียนเหมือนกันเขาอิงจากกล้อง ถ้าคุณมีกล้องถ่ายรูปติดคุณส่งภาพไปที่มือถือได้แต่ถามว่าซีเรียสไหมคือถ้าไม่ได้ไปก่อความเดือดร้อนไม่เป็นไร
มัน
คือเขายังไม่ได้แบบว่าลงมาจับทุกคนมันมันไม่งั้นมันผิดผิดกันทั้งประเทศแล้ว คือเขาเล่นเฉพาะเคสที่แบบว่าหนักๆเลยเช่นบินถ่ายแล้วเห็นสนามบินบินถ่ายในเขตวังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะมีเขตอยู่สองเขตที่ต้องระวังคือเขตวังกับเขตสนามบิน เขตสนามบินคือรอบสนามบินรัศมีเก้ากิโล คุณบินโดรนไม่ได้ มันอยู่ในเขาเรียกเขาเรียกอยู่ใน อ่า final approach ของเครื่องบินอยู่ในแนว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 ลอดลม
เอางี้ดีกว่าที่บอกว่ามันไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเกิดมีคนหมั่นไส้เราขึ้นมาถ้าเขาเห็นเนี่ยว่ามันเป็นของเรา
นะฮะ อ่าฮะ
แล้วเขาแจ้งเราก็โดนถูกไหม
ถูกโดน ซึ่งเราจะมีหลักฐานดังนี้คือถ้าสมมติเป็นงานบินในเมืองเราจะมีใบอนุญาตที่ที่สำนักงานบินพลเรือนเขาออกให้เป็นเป็นเคสเคสไป เอาไปนั้นมาอ้างได้ว่าเราได้ขออนุญาตแล้วนะ ก็รอดแต่ถ้าไม่มี ก็ไม่รอด
ก็อย่างที่ผมบอกเนาะคือมัน
อ่าฮะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายใช่ไม่ง่ายซึ่งมันยากกว่า
เอ้ยไม่ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย
ไม่ใช่ไม่ยากไม่ง่ายซึ่งมันมันจะยุ่งยากกว่าการถ่ายรูปด้วยกล้องภาคพื้น
อืม มันมันก็ลำบากนะไม่เหมือนพวกนี้บางทีเราแบบอยากจะหยิบมาถ่ายก็ถ่าย
อยากไปถ่ายก็ถ่ายได้ใช่
แต่ตอนนี้ก็ก็ไม่ไม่ได้ง่ายแล้วนะกฎหมายออกใหม่ไง
อ๋ออ๋อกฎหมายใหม่ของอะไรนะนั่นแหละผมผมก็ยังไม่ได้ศึกษาที
พี ดี พี เอ
ซึ่งซึ่งไอเนี่ยโดนเต็มๆเลยนะเพราะมันถ่ายเห็นทุกอย่างเลย
แล้วมันมันส่วนใหญ่มันไม่ได้แบบเหมือนกล้องใหญ่ๆที่มันชัดตื้นชัดลึกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้มันชัดหมดเลยฉะนั้นมันอาจจะไปโดนข้อนี้ด้วยซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องข้อกฎหมาย
แล้วก็กลับมาตรงนี้นะฮะนิดนึงเรื่องโปรท้ายๆกันนิดนึง อ่ะตัวตัวนี้มันแตกต่างอะไรพวกนี้เนี่ย
อ่าอันเนี้ย สิ่งนี้ที่กรมการบินเขาเขาให้ข้อคำจำกัดความคือมันคือโดรนเพื่อการแข่งขัน ถ้าโดรนเพื่อการแข่งขัน
ยังไงนะ
คือที่เห็นจะมีนักนักแข่งโดรนของประเทศไทยคนหนึ่งที่ชื่อน้องมิว แข่งโดรนที่แบบวิ่งวิ่งไปตามอุปสรรคที่มันจะมีลอดอุโมงค์อะไรเงี้ยที่เป็นเป็นนั่นคือโดรนเพื่อการแข่งขันซึ่งเขาจะไม่มีสิ่งนี้ไม่มีกล้องบันทึกภาพ
อ่า อะไรอย่างนี้ต้องขึ้นทะเบียนไหม
ถ้าอย่างเงี้ยถามว่าขึ้นเขาไม่รับขึ้นเพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกเขาเรียกมันไม่มีใบรับรองการการจดประกอบ
เขาจะจับก็จับได้
จับได้เลยใช่ถูกต้อง
ตัวนี้มันบินไม่สูงไม่ใช่เหรอ
ไม่สูงครับคือคือเขามองว่าอากาศยาน คุณมีกล้องที่ถ่ายรูปได้ เขาไม่ได้เสียสนใจว่านี่คืออะไรแต่ถ้าไอ้สิ่งเนี้ยมันบินขึ้นไปบนฟ้าเมื่อไหร่ เนี่ยที่สิ่งที่ถ่ายรูปได้เนี่ยขึ้นบนฟ้าเมื่อไหร่แล้วมีการสร้างแรงลอยตัวเขาเรียกอากาศยานอันเนี้ยถ้าคุณไม่มีกล้องอันนี้จะเทียบเท่าเครื่องบินบังคับ
เขาก็เหมือนของเล่นละ
ใช่
อ่ะแต่มันมีกล้องนี้ไม่ใช่เหรอเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย
หลักการง่ายๆมันก็เลยเข้าไปถึงข้อกฎหมายที่ว่าเป็นโดรนเพื่อการแข่งขันไงคือบินได้เฉพาะที่ที่จำกัด สมมติว่าคุณมีงานบินใช่ไหมสมมติว่าพวกนี้เขาก็บินในพื้นที่ปิดอยู่แล้วซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่ขออนุญาตอยู่แล้วทีนี้จะเป็นปัญหาเรื่องของสายสายท่องเที่ยว อันนี้ก็คือให้ระวังนิดนึงว่าอย่าไปตกใส่ใคร เพราะว่ามันจะเป็นช่องให้เขาจับคุณได้ทันที
อ๋อเขาถึงว่าต้องมีประกันชั้นเอกกันประกันบุคคลที่สาม
ใช่เพราะว่าเวลาไปตกใส่คนอื่นจะได้มีเงินเคลมเขา
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเค
อ่า อันนั้นคืออันนั้นคือเงื่อนเงื่อนที่หลักๆซึ่งเงื่อนไขก็มีอีกถ้าคุณทำผิดกฎหมายเขาก็ไม่เคลมนะเหมือนเหมือนคุณขับรถไฟไฟแดงอ่ะ เขาก็ไม่เคลมถูกไหมถ้าชนอ่ะ
เช่นเราไปถ่ายตรงนี้เราไม่ได้ขอ
ใช่เขาก็ไม่เคลม
ตายแล้วแสดงว่าคนที่เขาแบบชอบลักไก่ที่เขาพูดกันอะลักไก่แบบ
อ่ะลักไก่เนี่ย
ขอหน้างาน
ขอหน้างานอันเนี้ยถามว่าคุณไม่เป็นหลักฐานเขาอาสามารถเอาผิดคุณได้ถึงว่าบอกว่าเอ้ยขออนุญาตแล้วนะปากเปล่ามันมันเวลาเขาตรวจสอบเขาตรวจสอบด้วยเอกสาร
ควรมีเอกสารดีกว่า
ใช่พกมาเลยปริ้นมาก็ได้ อ่าที่แบบไปอนุญาตที่เป็นเคสเคสไป
อืม
นั่นแหละพกมาเลย
อ๋อ โอ้โหไม่
ถามว่าไม่ง่ายไม่ไม่ง่ายครับแต่ว่าไม่ยากคือคือถามว่าแล้วพวกบินเล่นน่ะ
ไม่ยากไม่ง่าย
คือส่วนมากบินเล่นเขาบินตามที่ป่าเขาอะไรเขาก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้วไม่มีปัญหา
เอ้ยไปได้สิอุทยานไงเขาห้าม
อุทยานถ้าอุทยานใช่อุทยานห้ามนั่นแหละก็เหมือนกันคุณต้องมีทะเบียนถึงไปขออนุญาตอุทยานได้
อ่ะ ท้ายของท้ายสุดละสุดท้ายเลย มีที่ไหนที่มันบินแล้วปลอดภัยที่ไม่ต้องขอบ้างแนะนำได้ไหม
อ่าให้ไปดูในแอป Air Map อ่าหรือว่าดูในเว็บของสำนักงานการบินพลเรือนมันจะมีเขตที่สามารถบินได้โดยไม่ต้องขออนุญาตซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเขตที่อยู่นอกเขต วี ที อาร์ วัน แล้วก็เขตสนามบิน ส่วนใหญ่จะบินได้เลย ยกเว้นคุณทำการบินในเวลากลางคืน หลังพระอาทิตย์ตกคุณต้องขออนุญาตทุกครั้ง
อ๋อเหรออ๋อห้ามบินห้ามบินกลางคืนด้วย
ถ้าเป็นกลางคืนใช่
เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่
แต่เอาจริงเซ็นเซอร์เล็กขนาดนี้เนี่ยไปบินกลางคืนมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะ
มันงานอีเวนต์ไงงานคอนเสิร์ต
อันนี้ต้องขอ
เวลาถ่าย cityscape ไงกลางคืน cityscape กลางคืนสวยใช่ไหมนั่นแหละเขาก็ถ่ายกลางคืนเขาต้องขออนุญาต
อ่าโอเคแล้วก็อันนี้ ท้าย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 แล้วอ่ะ <laughs> หลายท้ายเหลือเกินอืมเพราะว่าตอนนี้เราอยู่แบบ outdoor กันเสียงอาจจะวุ่นวายสมาธิอาจจะไม่ค่อยอยู่ขออภัยด้วย เอ่อความแตกต่างพวกนี้เนี่ยกับโดรนที่เขาแปลตัวอักษรนะ
ตัดยังไง
มันจะเป็นประเภทไหนประเภทนี้
มันจะแต่เดี๋ยวประเภทนี้
อ๋อประเภทนี้
ตัวประกอบซึ่งเขาจะมี จี พี เอส กับระบบดาวเทียมที่ที่แบบว่าล้ำมาก
อ๋อจะติดเพิ่มไปอะไรอย่างนี้
ติดเพิ่มเข้าไปใช่ซึ่งโดรนเขาจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
อืม
อ่าแล้วก็ติดไฟติดอะไรอย่างงี้ซึ่งอันเนี้ย เขาจะใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมทั้งหมด
อ๋อ
คนคือคนเขียนโปรแกรมก็จะเขียนว่าโดรนตรงนี้ต้องอยู่ตรงไหน แล้วก็สั่งเขาจะบินไปตรงนั้น
โอเคครับไอ้ที่เราเคยเห็นแบบตามงานแบบเทศกาลแล้วเขาแปลตัวอักษรตัวคือตัวนี้
จะประมาณแต่หน้าตาประมาณนี้จะใหญ่กว่านี้นิดนึงใช่ใหญ่กว่านิดนึงประมาณนี้จะมีแบบ
ประมาณนี้แต่ว่าใหญ่กว่านี้ อืม
จะมีไฟติดอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างนี้
อันนั้นใช้โปรแกรม
อ่ะโอเค ก็อันนี้คือข้อมูลนะฮะเผื่อใครที่แบบกำลังเริ่มต้นรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อโดรน แล้วก็รู้สึกเป็นมือสองเลยแล้วอยากเฮ้ยอยากจะเข้าก้าวข้ามเข้าอาชีพอย่างเงี้ยทำได้ไหมก็ได้นะผมเชื่อว่าเอออย่างผมเนี่ยผมยังไม่ได้ก้าวมาในสู่วงการเนี้ยผมก็มองยากหมด
ครับ
แต่ถ้าเข้ามาแล้วมันยากไหม
ถามว่าไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากอย่างที่บอกครับคือ
ไม่ยากคือถ้าถ้ารู้หลักการไม่ยาก
อืมมันไม่ง่ายก็ไม่ยากแล้วไม่ยากก็ไม่ง่าย
ใช่
อ่าประมาณนั้นนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะคุณเดชด้วยละกันนะครับ
ครับ
สำหรับข้อมูลแล้วก็ย้ำก่อนนะครับว่าให้ศึกษาเพิ่มเติมอีกสักนิดหรือ ถ้ามีทุนอยากจะเข้ามาวงการ ถ้าไม่ใช่ก็ขายทิ้งอีกทีหนึ่ง
ใช่คือโดรนรุ่นถูกก็มี
อืม
รุ่นเล็กๆที่แบบเป็นรุ่นที่แบบขึ้นทะเบียนได้ราคาไม่ไม่ข้ามหมื่นก็มีเหมือนกันที่สามารถขึ้นทะเบียนได้
แล้วก็เช่นเคยนะให้ลืมกดติดตาม subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะถ้าคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนนะครับ linkไปเรื่อยพาไปเที่ยวไปกินแล้วก็มาสัมภาษณ์ในเรื่องของอาชีพใหม่ๆอย่างนี้บ้างดีกว่านะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับ นี่ผมก็ไม่ได้ใส่แว่นบินนะ
อ๋อ อันนี้ถอดกล้องแล้วนะไม่มีนะ
อ่ะเดี๋ยวไป ถอดกล้องกันแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ใส่แว่นนะก็คือแค่ให้ดูสายซิ่ง โอ้โห เร็วมากอ่ะ
บินบินบินมือเปล่านะ
โอ้
ตีลังกาตีลังกาได้
อื้อหือ
ซึ่งถ้าปล่อยมือมันก็มันก็อยู่ท่านั้นมันจะมันจะเข้าตลอดเวลา
อ๋อคือมันเราต้องบังคับไว้ตลอดถูกไหมฮะ
ใช่มันจะเหมือนเขาบังคับ เหมือนเขาบังคับเลย เหมือนเขาบังคับเลย
ถ้าเราปล่อยมันร่วงเลยใช่ไหม
ร่วงเลยใช่ปล่อยมือว่ามันมันไปของมันแต่ว่ามันมันไปงั้นเลย คือมันก็ประคองให้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็มันมันล็อกท่าให้เรา อย่างอย่างเช่นประมาณเนี้ย
โอ้โห
มันก็ไม่ค่อยพัง มันมีหลงบ้างมีอะไรบ้างเงี้ยเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันมันไม่มีตัวช่วยเลย มันไม่เหมือนโดรนปกติที่บอกว่าอยู่กับที่ปล่อยปุ๊บปุ๊บอยู่กับที่อันนี้มันแบบไปขึ้นก็ขึ้นลงก็ลง ถึงได้บอกว่าไอ้โดรนไฟที่เนี่ยบินมันบินเหมือนเฮลิคอปเตอร์บังคับ ประมาณนี้ ประมาณนี้แหละโดรนเลสซี่
อ๋อ
ประมาณนี้ ที่หม่งโลกไปฝุ่นเต็มเลย